สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์แม่นบ่หนุ่มเหนือ มื้อนี้สาวอีสานสิมารีวิวค่ะ เสื้อกั๊กเนาะเสื้อกั๊กอีกแล้วมื้อนี้สิไปส่งให้ลูกค้าค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ สุพรรณบุรี ชลบุรี ราชบุรี อุ๊ยหลายบุรีมากเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะไปส่งไปรษณีย์กัน ไปเบิ่งว่าเราสิไปส่งอิหยังแหน่เนาะค่ะ ส่งให้ลูกค้าเนาะ ไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ FC นะคะ FC ก็มาแนะนำแบบลูกค้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้จากขอนแก่นค่ะ รอรับเลยนะคะ กำลังจะส่งไปให้ แล้วก็อันนี้จากไหนหนุ่มเหนือ อันนี้จะเป็นหมวกนะคะ หมวกแล้วก็เสื้อกั๊กค่ะในนี้ อันนี้จะส่งไปที่ไหนหนุ่มเหนือ
นี่จังหวัด ขอนแก่นเหมือนกัน
ขอนแก่น อ้าวทำไมขอนแก่นสองที่เลยเหรอ
อำเภอ อำเภอเขาสวนกวาง
กับอำเภอที่ไหนคะ ลูกค้าขอนแก่นค่ะ FC เนาะค่ะเนาะ
อำเภอภูเวียง
อ๋อ อำเภอภูเวียงกับอำเภอเขาสวนกวางนะคะ วันนี้ก็ได้มาจากช่องทาง YouTube เนี่ยค่ะ ที่ดู ดูสินค้าที่เรารีวิวไปรอบที่แล้วเนาะ จะเป็นเสื้อกั๊กแล้วก็หมวกค่ะ อันนี้ที่ไหน อันนี้สุพรรณบุรีใช่ไหม หมวกสองใบค่ะ สุพรรณบุรี แล้วก็มีเสื้ออสมแล้วก็เสื้อกั๊กนะคะลังนี้นะคะ มุ่งหน้าสู่สุพรรณบุรีเนาะของวันนี้ แล้วก็ของที่
ชลบุรี
ชลบุรีค่ะ วันนี้ อันนี้ชลบุรีก็หนึ่งกล่องเหมือนกันค่ะหนึ่งกล่องก็จะมีเสื้อ เสื้อกั๊กเสื้ออสมแล้วก็
เสื้อโปโลค่ะ
เสื้อโปโลด้วยค่ะเนาะอันนี้จะสามเสื้อเลยเสื้อกั๊กเสื้อโปโล
โชว์หน่อย
เสื้ออสมเนาะค่ะเนาะ
โชว์ อ่ะ
นะคะจะเป็นตาอสมเลยนะคะ
อันนี้
อันนี้เรารับออเดอร์จริงส่งจริงเลยค่ะ
เสื้อซาฟารี
มีบริการเก็บเงินทั้งปลายทางแล้วก็โอนได้เลยนะคะ
อันนี้เสื้อ
สามารถสั่งเข้ามาได้เลยที่ร้านปายฟีฟ่า
มีเสื้อโปโลด้วย
อันนี้เสื้อโปโลค่ะอันนี้ก็จะปักตาอสมเหมือนกัน ก็จะใส่ถุงแพ็คให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะส่ง ให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าก็คือ FC ที่น่ารักเนี่ยค่ะเนาะ ก็ขอบคุณลูกค้าแล้วก็ FC ที่ ออเดอร์มาเนาะก็จะส่งให้เป็นชุดๆไปนะคะ วันนี้ก็จะไปส่งแล้ว
ส่งแฟลชไปให้นะคะ
อันนี้ส่งขนส่งนี่นะคะแฟลชค่ะเนี่ยค่ะ จะส่งแฟลชไปให้ รอรับได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็สิมารีวิวว่าเฮารับงานอีหลีแม่นบ่ เรารับงานจริงๆค่ะผ่านทาง Facebook ทาง
รับจริงส่งจริง
ไลน์ ทาง YouTube รับออเดอร์จริงส่งจริง เราจะเก็บเงินเลยก็ได้ หรือว่าจะปลายทางเลยก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าหรือว่า FC ท่านใดสะดวกนะคะ โอ้มาเตะขากล่องหอยเฮ็ดหยัง เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อน เพราะว่าต้องไปส่งขนส่งเนาะค่ะ ไปแฟซให้ลูกค้า หรือว่า fc ที่สั่งของมาเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวสาวอีสานสิรีวิว เสื้อเมืองใช่ไหมหนุ่มเหนือ
ใช่ค่ะ
เสื้อเมืองเสื้อเด็กค่ะ ให้ดูเนาะว่าจะน่ารักแค่ไหน เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ